สวัสดีค่ะ ฉันชื่อกำไล เป็น ซี อี โอ รถแห่งจักรวาลรถยนต์มือสอง ชื่อเสียงโด่งดังไปถึงดาวเสาร์ วันนี้จะมารีวิวรถคันข้างหลังให้ทุกคนดู นี่คือ Nissan เอ็น เอส เอ็กซ์ ที่ผ่านการคัดสรรมาอย่างดีจากทีมงานคุณภาพที่ตรวจสอบอย่างละเอียด บางทีก็ละเอียดเกินไปนะ รถเป็นไงบ้าง สภาพดีไหม ภายในหรูหราขั้นสุด ใช่ค่ะ จากประสบการณ์ที่ทำงานมา แท้แน่นอน หนังแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์น่าจะมีเชื้ออื่นติดไปด้วยเนี่ย เครื่องยนต์คันนี้แรงเหมือนพนักงานในองค์กร เวลาที่เพิ่งถูกหวยมา ขอยืมก่อนนะ เชื่อหรือยังว่ารถมือสองสภาพดีๆมีอยู่จริง หรือเปล่า ถามหาสาระเรื่องรถที่มีคุณภาพดี แนะนำดูที่อื่น ขอตัวไปตรวจงานต่อก่อนนะคะ สรุปแท้ปะเนี่ย
ถ้าแท้จ้ะ
ดูเป็นเหรอ ดูยังไงอะ